มันต้อง
มาดูกันครับ ตู้เชื่อมอาซากิ ใช้มาแล้ว กี่ปีแล้วเนี่ยเปิ้ล
น่าจะ ห้าหกปี
เออห้าหกปีได้แล้วเนอะ โคตรอึดโคตรทน เอามาดูแนวเชื่อมหน่อย หลบหน่อยได้ไอ้คนกลางร่มเนี่ย
ได้ได้ตีตู้แน่เลย
เป็นไงครับช่างเชื่อมดีไหม เชื่อมดีกว่าเวอร์โปรไหม ซื้อมากี่เครื่องพังหมด นี่ของอาซากิเขาสุดยอด กำลังไฟดี